ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับผมพวกผมนะครับก็เป็นตัวแทนมาจาก Brother The Series นะครับ จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดครับผม
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตตลอด เอ้ยขอให้ทุกคนใช้ชีวิตมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม
ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมโลมา Brothers นะครับผมก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับผมร่ำร่ำรวยรวยมีโชคมีลาภไม่อับไม่จน แล้วก็ ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆ ยิ่งขึ้นเลยนะครับ
สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมประกอบกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ในช่วง